ปูดองครับ สูตรแม่ให้มาครับ นี่ปูใส่ตุ่มกบ <laughs> ใส่กบเลยแต่กับปูหลายครับ สูตรนี้คือสูตรยายเนยครับ แม่ผมเองครับ แม่บอกว่าให้ใช้น้ำปลาทิพรสนะลูกท่าน เห็นไหนนี่ที่โจกอ่ะ โอเค ทิพรสแล้วก็รสดีจังหน่อย 2 คืน หรืออยากให้เป็นก็คักอะอุ้ยเฮียงไม่เสียว3 คืน เอาขึ้นน็อกตู้เย็นเพื่อดับคาวครับสูตรนี้ ต้องใส่แนวเดียวเลยทิพรสนี่ห้ามใส่หยังน้ำปลาอย่างอื่น ถ้ามันเป็นแล้วจัก2 หรือ 3 คืนเอา3 คืนแล้วเอาปลอดภัย เอาเข้าเก็บในตู้เย็นครับ ดับคาว แซ่บ ใช่ไหมหัวหน้าเบิ่งพี่เบิ่งพี่ ไม่ผล แล้วก็ รสดีนิดนึงบางคนก็อาจจะไม่ใส่แต่ว่าแม่ผมบอกว่าใส่ไปนิดนึงว่าท่าน ใส่นิดนึงก็ได้ โอ้ยเชี่ย สูตรเยเนยครับสูตรเยเนย พอแล้วอย่าใส่เยอะ แล้วก็โคเลโคเล แล้วก็โคเลโคเลแล้วก็ปิดฝาครับ2 คืนหรือ3 คืนครับเอาขึ้นเก็บในช่องฟิต เอ้ยเอาขึ้นเก็บในตู้เย็น เพื่อเขาเรียกว่าอะไรวะดับคาว ขอบคุณครับ